ลิลลี่เพิ่งตื่นค่ะ ลิลลี่เพิ่งตื่นสี่โมงเย็นแม่รอตั้งนานเออไปแล้ว เออไปแล้ว เออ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 ยังสว่างอยู่ปะเราไปดูสิ ดอกไม้บานหรือยังตื่นมาก็ปวดฉี่เลยเออ หนูขอฉี่ก่อนนะคะ ขออนุญาตฉี่ นอนทั้งวันเลยค่ะ นอนจนถึงสี่โมงเย็นเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเนี่ยเพิ่งตื่น เดี๋ยวหนูจะพาไปดูดอกไม้นะคะขอฉี่ก่อน แล้วถมทำความสะอาดก่อนเออ ถมถมนะคะแค่ฉี่นางก็ถมนะคะนางเป็นแมวสะอาด แมวคุณนายอืม คุณนายรักสะอาด เอาแล้วไปถมอะไรตรงนั้นไม่ได้ฉี่ตรงนั้นถมถม ถมตรงนี้ถม ถมกันถมถม ถมให้เรียบ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดินออกมาพาทุกคนดูว่าดอก Schneeglöckchen นะคะดอกหยาดหิมะ ดอกไม้หน้าหนาวบานหรือยังพอดีลิลลี่ตื่นพอดี นั่นแหละลูก ไปไปดูสิบานหรือยังพาเพื่อนไปดูเฮ้ยเฮ้ยเห็นอยู่ไวๆไปดูค่ะพาเพื่อนไปดูตรงนั้นไหมตรงนั้นหรือเปล่าฮะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้อุ้ยโผล่มาแล้วยังไม่บาน <laughs> ยังไม่บานเลย โผล่มาเป็นดอกตุมๆแล้ว โอ้โหต้องรอสักหน่อยนะคะโผล่มาแล้วนี่เห็นไหม เอ๊โผล่มาแล้ว อ่า มีอันนี้เต็มเลยนะคะเป็นสวนเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนยังไม่บานเนี่ย นี่กำลังตูม วิ่งลันล้าทำไม วิ่งดักไปดักมาเนี่ยเพิ่งตื่นนอนทั้งวันเลยฮะเพิ่งตื่นนอนทั้งวันนะโอ๊ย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 ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ไหนแล้วคะโอ้ยหลบกันหลบภัยค่อยไปดูใหม่เนาะ มันมืดแล้วดู ต้นคริสต์มาสยังอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหม <laughs> ยังดูเหมือนสดชื่นไม่แห้งเลยทุกคนดูแต่ค่อยๆแบบปลิวลงมาอยู่แต่ว่ายังเขียวแล้วค่ะมาทานข้าวเย็นนะคะดูต้นไม้ดอกไม้บ้านแม่ย่าอันนี้ขนาดหน้าหนาวก็ยังเขียวสวยนะมัน
ไม่ยาก
บ้านหนึ่งในบ้านเหรอตายมาทานอาหารเย็นกันค่ะ Abendbrot นี่นะคะ Brot เราเป็นขนมปัง Brot นี่ก็จะเป็นหมู วันนี้มีหมูบดสดๆอีกแล้วนะคะ นายช่างกับพ่อปู่ชอบมาก
Nee, Moment. Miele Lite oder Miele Leute? Ich weiß nicht, wie sie das jetzt aussprechen. Ob es jetzt Englisch gesprochen wird oder ob Mehl. Das ist der alte Mehler Name. Miele Leute gesch geschrieben. Mit T H hinten.
Was denn jetzt?
Mi, Miele Leute, das Brot.
Dachte ich, dachte Jahrtausendbrot.
Ja, heißt so, Miele Leute.
โอ้ ทุกอย่างที่ปล่อยไว้ โอ้โหแห้ง แห้งตายหมดแล้วลมแรงมากเลยลิลลี่ ลิลลี่จ๋า <laughs> ลมแรงมากเลยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยหนาว สวัสดีค่ะสวัสดีอีกวันหนึ่งค่ะทุกคน เข้ามาในสวนหนึ่งเห็นมีแดดเนาะแต่ว่าลมแรงลมแรงมากเลย ลิลลี่ ลมแรงมากเดี๋ยวลมเดี๋ยวฝน หน้าหนาวเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยลมมามันเสียงจะเข้าเนาะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงจะไปเก็บเมล็ดคะน้าโอ้ยกลัว ลมเหรอลูกลมแรงนะ ไหนดูดอกไม้บานยังไปดูสิเพิ่งจะโผล่ ชเนกรักชัน เดี๋ยวรออีกหน่อยนะคะนี่ ยังต้นเล็กอยู่ ใจ ตกใจเหรอลูกอะ ตกใจนะ <laughs> ลมมันแรงอะลูกเนาะ ต้นเนี้ยแม้จะหนาวก็ยังเขียวตลอดเลยนะคะทุกคน เขียวงามสวย มีอยู่สองต้น บ้านแม่ย่ามีสองสีนี่นะซิเส้นกำลังโผล่มา โอ้ยเดี๋ยวอยากมาทำความสะอาดสวนดูสวนหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้ไม่มีลม ถ้าลมมาเนี่ยก็จะปิดกล้องเดี๋ยวมันเสียงดังนะ นี่ก็ต้องตัดนะคะเดี๋ยวต้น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 ใหม่ก็จะขึ้นมาเห็นไหมแทงสีเขียวมาแล้วนี่ก็ต้องตัดทิ้งนะคะนี่คะน้าอยู่นี่คะน้า นี่เห็นไหมคะน้าหนึ่งปล่อยไว้ เป็นดอก ได้เมล็ดละ เดี๋ยวเด็ดเอา เอาไปปลูก หาซื้อยากแพงมากเลยนะคะ โอ้โหทุกคน คะน้าของเราอุ้ยได้เมล็ดพันธุ์เยอะเลย นู่นก็อีกนะนู่นนู่นนู่นอันนู้นยังไม่แห้งนะเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนผักชียังเขียวอยู่เลยโอ้ทนหนาวสุดยอดเลยอะทุกคน เดี๋ยวร้อนมาเดี๋ยวก็โตดอกบัวดิน กำลังขึ้นมาค่ะเนี่ย อู้ยแดดมาแล้วลิลลี่ แดดมาแล้วลูกทำอะไรโอ้ขุดอะไรอยู่ในฉีกแล้วเมล็ดพันธุ์คะน้าของเรา โอ้ยเสียงนกจิ๊บจิ๊บทุกคนเวลาแดดมีแสงแดดได้ยินเสียงนกไหมคะ เดี๋ยวอากาศดีค่อยมาทำความสะอาดสวน <laughs> ลมพัดปลิว โอ้ย น้ำมูกก็จะเล่าลิลลี่แม่ตกใจ เข้าบ้านดีกว่าเนาะอุ้ยทำไมเป็นจุดๆอะไรตรงนั้นคะอะคุณคิดว่าคุณจะหลบพ้นเหรอฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนหรือยัง สวัสดียังคะ นานๆจะได้ออกมาในสวนแบบมีแดดแบบนี้ทุกคนค่ะ โอ้โห ท้องฟ้าเพิ่งแบบ เปิดท้องฟ้าแจ่มใสก็วันนี้ละค่ะปกติเนี่ยโอ้โหท้องฟ้าแบบมืดมนท้องฟ้า ไม่มีก้อนเมฆแบบนี้ไม่มีสีฟ้าแบบนี้ เฮ้ยลินนี่จ๋า เดี๋ยวเราก็จะใกล้ได้ปลูกพริกปลูกผักอีกแล้วนะลูก ฮะ ฮะช่วยแม่ขุดไหม ต้นหอมขนาดอยู่ใต้หลังคานะทุกคนเห็นไหมที่หนิงแบบเวลาหนิงเด็ดหนิงก็จะเด็ดแค่ใบเอาไปกินนะคะทำกับข้าวขึ้นมาเขียวอีกแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วโอ้โห เข้าบ้านลูกไปลมแรงไป นู่นน่ะต้นคริสต์มาสยังอยู่นะลูกเนี่ย ไปเข้าบ้านแล้วลมแรงแล้วมาเร็วๆเข้าบ้าน เดี๋ยวแม่ออกมาเดี๋ยวแม่หนาวลูกแม่ใส่เสื้อใหม่ที่เอาเข้ามาในบ้านนะคะนี่ก็แห้งแล้ว ได้เมล็ดพันธุ์พริกนี่ไงพริกช่อ มีสองแบบเลยนะคะ ได้เมล็ดพันธุ์แล้วนี่แหละจะไว้เพาะปีนี้เข้ามาดิมาแล้ว ลิลลี่เข้าบ้าน มามา โอ้ย เข้ามาลูกมันลมแรงอะ ฮะลมแรงนะเข้าใจเปล่า โอ้โอ้เดี๋ยวประตูหนีบ ไปเข้าบ้านเร็วนี่ก็อีกพันหนึ่งนะคะนี่ พริกส้มกระถาง สีเขียวก็อร่อยเอาไปเป็นแบบพริกทอดได้เลย ได้พันอีกแล้วนะคะนี่ก็เก็บไว้แบบนี้แหละ อันนี้ต้นยังไม่ตายนะนี่ เดี๋ยวนี้จะตัดวันนี้แหละตัดตัดตัดใครก็ยังอยู่นะคะขุดใส่กระถางไว้ นี่ก็หลายกระถางเลย นี่ <laughs> ห้อยตรงเต็ง เอาเข้าบ้านได้ไม่หมดนะ เดี๋ยวเราก็ได้พันธุ์พริกเอาไว้เพาะนะคะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดสวนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนี่ <laughs> ลิลลี่ไม่ยอมเข้าบ้าน เดี๋ยวขอทำความสะอาดสวนแล้วก็เก็บกวาดบางส่วนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่ำเร็วนะคะเดี๋ยวจะมืดก่อนเนาะ มันกำลังอากาศดีมีแดดนะคะถึงแม้จะลมนิดหน่อยนะเดี๋ยวออกกำลังกายในสวนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมาเพาะผักกันนะคะลิลลี่บ๊ายบายทุกคนค่ะ Auf Wiedersehen, tschüss.